Giff News.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ นะ
คุณการุณ
ฮะอะไร
มาแล้วคุณ
อ้าวคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
ดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
<laughs> ผมการุณชางประยูรครับ
กลับมาพบกับเราสองคนในรายการ Giff News เหมือนเดิมนะคะ คุณการุณนี่ไม่มีสมาธิเลยทำอะไรนะคุณ
ไม่คุยโทรศัพท์อยู่
เอาอีกแล้ว ติดโทรศัพท์ใช่ไหม
ติด
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะสมัยนี้เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมโดยส่วนใหญ่ค่ะ ติดโทรศัพท์มากเลยนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมทราบไหมคะว่า ติดโทรศัพท์แบบนี้เนี่ยนะคะ มีภัยจากโทรศัพท์ที่เราคาดไม่ถึงด้วย
ฮะ
วางก่อนเลยจะเล่าให้ฟังทุก
จริงเหรอทำไมฮะ
เขาบอกว่า คุณเป็นไหมเวลาโทรศัพท์อับสัญญาณหรือว่าอยู่ในที่ที่มันไม่มีสัญญาณอ่ะ
อับ เครียด
คุณทำไง
ก็จริงๆซื้อโทรศัพท์รุ่นเนี้ยเขาแถมมอเตอร์ไซค์กับจักรยาน
เอาไว้
ขี่หาสัญญาณ
<laughs> แล้วเขาไม่แถมหมวกกันน็อกเหรอ
ฮะ
แล้วมันเข้าไปยากเหมือนกันนะ คุณการุณ
<laughs> ฮะ
ทำให้ดิฉันออกนอกเรื่องเขาบอกว่า
อ้าว ครับ
มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังเขาบอกว่า เวราโอลิแฟนค่ะสาวมะกันนะคะ ก็คือคนอเมริกันวัย 16 ปีเขาเข้าไปในป่าคือไปพักแรม
อืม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  ครับ อืม
คราวนี้อยากจะโทรศัพท์ติดต่อคุณแม่ว่ามาถึงแล้วนะคุณแม่อย่างนี้
อ่า
อยู่ในป่าไงมันก็ไม่มีสัญญาณ
ครับ ครับ
คุณคนนี้นะคะ ก็เดินหาโทรศัพท์คือเดินหาไปเรื่อย
เดินหาสัญญาณ ไม่เดินหาสัญญาณโทรศัพท์
ๆหาสัญญาณโทรศัพท์เดินตรงไหนมีโอ้ตรงนั้นตรงนี้
อ่า อ่า
สรุปเข้าไปเหยียบรังงู
เดี๋ยวนะรังงู
รังงู
อืม
เขาเนี่ยนะถูกแม่งูและลูกงูอีก5ตัว
รุม
รุมกัด
อื
ได้มา
ม
6แผลค่ะ โชคดีที่เป็นลูกงูนะไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นงูพันธุ์อะไรนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือต้องไปฉีดยากันมานะคะ
ครับ อืม
เห็นไหมอันนี้เป็นภัยโทรศัพท์ที่
ครับ
ห่างตัวเรานิดนึง
เอาแบบใกล้ๆไหมฮะ
แบบใกล้ๆคุณการุณขับรถ
ครับ
เล่นโทรศัพท์ไหมคะ
บางที
ตลอด จริงๆคุณผู้ชม
<laughs> ไม่เดี๋ยวนี้เขามีบลูทูธนะฮะแล้วมันเป็นบลูทูธแต่ของผมมันไม่ใช่บลูทูธที่เสียบหู
ไม่คุณการุณคือคนเนี่ยไม่ได้ขับรถแล้วคุยโทรศัพท์คนเนี่ยขับรถแล้วอัพ
อ่า
Facebook
อ๋ออย่างนั้นไม่เคย
คือดิฉันเห็นตลอดเลยไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือ Facebook นะคะอวดกันว่าตรงไหนรถติดกว่ากัน
อ่า อ๋อคือถ่ายปั๊บแชะ
อ๋อคือดิฉันก็งงว่า ถ่ายได้ยังไงอ่ะ
อืม
มันเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูงมากนะคะแล้วคุณการุณทราบไหมว่าเวลาที่เราใช้โทรศัพท์มากๆเนี่ย
อืม ครับ
มีภาวะเสี่ยงในการที่ทำให้เราปวดหัว
อ๋อใช่
เขาบอกว่า
ถ้าใช้เยอะๆครับ
พอเราใช้เยอะๆเนี่ยเราจะปวดหัวค่ะคือคลื่นมันจะเข้าไปรบกวนสมองนะคะทำให้เราปวดหัวได้ที่สำคัญทำให้เราหน้าเหี่ยว
ครับ จริงเหรอฮะ
จริงๆคือหน้ามันจะทับลงไปคุณการุณตาเนี่ยมันก็จะโดนทับลงไป
อืม ฮะ อืม
แล้วที่สำคัญอีกอันนึงนะคะตลกมากเลยแต่เป็นเรื่องจริงนะ
ครับ ครับ
เวลา <laughs> ทำตาตึงเหรอเวลาคนที่พยายามหนีบหูโทรศัพท์อะ
อืมทำหน้าตึงอยู่ หมายถึงว่าเวลาคุยแล้วทำอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วทำอย่างอื่นไปด้วยอะคุณกรุณนึกออกไหมทำหลายอย่าง
อ่า ฮะฮะฮะคุณลัคนาฮะ
เขาบอกว่าจะทำให้เกิดโรคอะไรไหมคะ
ฮะ อ่าฮะ ครับโรคอะไรฮะ
กล้ามเนื้อที่คอหดเกร็ง จริงๆอันนี้คือคุณหมอเล่าให้ฟังเลยนะ
<laughs> ครับ
ว่ากล้ามเนื้อเนี่ยจะหดเกร็งค่ะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันเกิดอาการปวดแล้วก็เกร็งขึ้นน่ะ
อืม คือมันเอียงอยู่ข้างเดียวไหม
ใช่คือมันเอียงอยู่ข้างเดียวแล้วทำอย่างอื่นไปด้วยไง
คือวิธีง่ายๆคุณผู้ชมถ้าอยากทำเนี่ยคือให้สลับข้างบ้าง
ไม่ใช่ เขาบอกว่าให้ใส่บลูทูธ
อ๋อ
ใส่บลูทูธช่วยได้นะคะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะเขาบอกว่าเมื่อกี้คุณการุณก็พูดออกมาเองเวลาคนเราเนี่ยหาโทรศัพท์ไม่เจอโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้นะคะโทรศัพท์โดยส่วนใหญ่ที่เป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตได้
อืม ครับ ครับ ใช่มันต้องใช้
เวลาต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้จะขาดใจไหม
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
นะคะเขาบอกว่ามีผลงานวิจัยเลยนะเขาบอกว่า
ครับ
คนกรุงเทพนะคะแล้วก็คนเมือง
ครับ
คนหัวเมืองใหญ่ๆที่ติดโทรศัพท์มากๆเนี่ยมีอัตราการเครียด
ครับ อืมอืม
หงุดหงิด มากขึ้นเวลาไม่โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณหรือหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
มันก็จริงนะคุณเพราะเวลาดิฉันนั่งรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะคุณการุณทราบไหม
ใช่ใช่ใช่ ครับ
มองไปเนี่ยไม่มีใคร มองอะไรเลยนอกจากโทรศัพท์มือถือ
แต่ชีวิตนี้ผมค่อนข้างโชคดีนะครับคุณผู้ชมครับผมไม่เคยนั่งรถไฟฟ้า
ยืนตลอด
ยืนตลอดมัน
ยืนก็เล่นนะ
ไม่มีที่ให้นั่ง
ลำบากด้วยมือนึงเกาะมือนึงเล่นคุณผู้หญิงมีข้าวของพลุงพลังอีก
<laughs> ไม่เคยเห็นผู้หญิงบางคนนะคุณเวลาที่ขึ้นรถไฟฟ้า มีร่มคันหนึ่งแล้วร่มเกี่ยว
เกี่ยว
<laughs> แล้วจับด้ามร่มอีกมือหนึ่งกดโทรศัพท์
ทำไมชีวิตลำบากอย่างเงี้ยฮะทำบุญทำกรรมอะไรมา
ดูเหนื่อยไหม
นั่นน่ะสินะคะเขาบอกว่าวิธีการใช้โทรศัพท์ค่ะหนึ่งอย่างเมื่อกี้ที่เรียนไปนะคะว่าให้ใช้บลูทูธ
ดูเหนื่อย ครับ อืม
2อย่าคุยโทรศัพท์นานเกินไป
ครับ
คุยสักประมาณ10นาที15นาทีก็เพียงพอแล้ว
ไม่บางคนต้องโทรไป say hello ก่อนนอนหรือเปล่า
ก็เอาสั้นๆมันนานไป <laughs> อย่าไปหนีบไว้อย่างนี้กล้ามเนื้อมันหดเกร็งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้โทรศัพท์เนี่ยต้องระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะขับรถห้ามใช้เด็ดขาด
อืม ฮะ ครับอันนี้ก็แนะนำนะครับก็ถือเป็นข้อมูลดีๆที่วันนี้เราทั้งสองคนนำมาฝากกันครับผมการุณชางประยูรครับ
นะคะ ค่ะ และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Giff News.